<99 S 2> ไอ้ก็ออกตัวน,นี้ออนนอเอากีตัวหงเป่านเน,าน,นี่ยวอบอออที่เนหนึ่เี่เบนึ่งเอลเกับซ้ำก็ค่อยใส่นเนี่ยสบายดีวันนี้จุหาสีพากันไปตลาดกวอดีเพราะแม่ตลาดเศ้าเนาะ ตลาดเซาสปิ้งมอล์ตลาดกวาดินเขาจะนมลยพี่พากันไปเบิ่งสิน,นเบิ่งแพสินอ้อเด็ดโมเล่โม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 ไปดีดีสิบเเบิ่งสิบโคนำ้ควอาจร เอากระเจารถรเจ้าป้าพาประตุ้ยไปซื้อคำแล้วจิซื้อให้พูลบ้าบ้านบ้านแล้วสิซื้อให้ภูลบ,าบา้าดจะพากันออกไปละ่ะเจอกันอยู่ก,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 กี่พีม่มอเลยนเออี่วตนาดสีไคร

จองแสนกีบนายจักริดลิตรได้8ลิตรครับหอมเนี่ยอบิวบ่หรืออแม่มีเมื่อวานไปสนามที่พึงโดนครับพันบุ่งโดวรัเราไ่ได้ไปน้ำไหนอันนี้ทเทอ,อันสามแยกสีไค่บนอฟแดงก็จ้ายังเปล่ง ่ัพระเจ้ากำลังเร่งให้แปลงเร็วภายในเดือนสามนี่แหละครบสัญญาพระเจ้าครบสัญญาของบริษัทนี่เขาเข้าเขตสีใครลิทงทังทังจะว่าเป็นเป็นทางสามเท่งบอบอบอแมน <sheets S 2> โวยเสียงลูกีื่นาพอแล้วพอว เข้าเลยใหญ่ลุกข้าอีกสักมันจานหลึห่ีคิด้อนะแฮบิโอเขาโมงคนไทยมของแห้ง 嗯。Mm. เนมื่ไหน่ปด้วยวาาามาเขืออินทกาเออมะเต้แพรสิ้นสิ้นใลยเระลูก pressed, pressed, น้ขันใดขันใดได้ไดยัง้ง ขึ้นเรือนขึ้นมันลงย่างลงดูเดื่อนนะเรียนขึ้นาลงทนายคนไหนอันทีสองวามกำนันคนหล่ขคือเก้าทีนะทางนี้ มือแต่คอบาทหนึ่งแ่คอบาทหนึ่งทอกี้นึ่งยีนี่เบอบ์ย่นทอกี้บาทหนึ่งคุณน้องบาทหนึ่งแต่กี้น้องก้พจะมาถ้าเป็นกี้พามันจะมีค่าภาษีหกบาทใช่า ai <N> đang ăn cái này? ăn chi? cơ không mỏi không mệt mà tựa này nè cô chốt. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn วันนี้ห้าคนหเป่าคืนกรงแ่เป็นแค่รับนั้น

ตัวคำ่าหน่งแสนสามานเจ็ดนห่ันเจ็ดิบอวคา่าลน่งเลยทั้งหมดายหนึงิบนเลยอะที่สาล้นเจ็ดเจันอ่อนน 待会、yeah, บัหนึ่งที่ผ่ากรามเดิมห้ขขาหุ่น้าหุ่นเป็นหนึ่งจําแปดเด้อเด้ขขอ ออเปิดเกลื่อ <c oughs> น,นแล้วแดนเดยนขึ้ื่อนนมอะไรอย่าง,ง, <c oughs> งน,น,นี้นเบิงสิ้นแปนี้อันนี้ เดี๋ยวให้ประตุยซื้อสิ้ก่อนไหมงมอันนี้เซามบา่นมาไม่ได้หนแม่เมาตรงมันกว้งดีทซับเก่าให้แล้ว ไปบึงตึกตัวเก่าแอ้ยังมีอียิปต์เรียนใช่อเลียนพมีพิ เนยเป็นเนื้อสีเหลืองทิ่โอซุหรอกาหนูคำนี่วะบออันนี้การหนูคำเหมันเป็นเนื้อสีเหลืองที่กานูคำนาแต่ว่งมากินกับว่าทิปโอซช่ไหนโอ้คนเลยเงกัชงาเดียวนะคุณเขาด่นีไม่เียง นี่ทั้งตีนทั้งตืนทั้งเนตัวนี้นะตัวนี้เท่าไหร่นุ่งทางใดก็ได้เรดถมาีา คอยคอยกำมัดน้วนึ่งเจ้ากำมัดน้วมันคือแจ้งๆดีนามันตนแบบีับในแล้วมันับแนวเป็นสิ้นเ

ตัวนี้ชอบอืออิเจหนึ่สุดตัวเอแล้วๆประตูได้จาผื่นเดซี่เจาผื่นประตูประตูเดซี่จาผื่นโซ่ชิ้นประตูะตดซี่สี่ผื่นเขาเดซี่เสซี่ส,สองผื่น

มันมีกระเป๋าน้อยกับเสื้อกระเป๋าน้อยะนันอยู่ทุกอย่างสิบพันเลยนะเลยวยกเสื้อเบลเบลกับซัก็ค่อ,อ,อยใส่เ,ออเ,ออสนเนี่ยท่าน,นขายคำเพียงคำสีบัว หนองเนียวไม่ใช่แสนช้าแสนช้แสนเนียวทุกคนรู้แปดิบเป็นอะไรที่สนค้ามัน่าบูประชุมพ่อผ่า่ ก็มาเปลี่ยนนี่แหละโบเกินเดือนหน้ามาเปลี่ยนอีกเลยใส่เบองแน่แม่เบองแน่ได้อย่างป้าโบทำมมดอ่ะค่อยได้เนี่ยสองแสนท่าๆได้ลิงมักซ์ลีบบมีเขา่าจะโบแน่นพอจะซื้ออย่างไดนะ้เนาะ เี้ยวลงไห้ซื้อให้ซื้อสลีได้ซื้อมาแล้วปกิน,นพอใจล้ามาเบีวเดี๋ยวพอใจเรามาซื้อสินมาแล้วกสไปแตัดเลยด้ดิเฮ้ยอวกร้วันข้เช้าถงเปิดทานบอ อ้านเราตัดอันพื่นเท่าไหร่อหอ,อ,อันห้ามยอดไปตัาหั่นพื่นหนึ่งเช้าห้าพันไปเยเท่าไหรมันเม่าซึิงไป,ไปเอาแล้วสี่หาสิสิทีทท่มันลาบตายอยู่ดวนบอลที่บาเขาเจาขายชิ้นนี่นะแล้วบอลที่เฮาตัดน้ำห้าพืนละแสงเอาไปชงขั่บ้านหรอวะ แม่ตลาดสีไข่แม่ตัตาซีน <c oughs> โมเดตาสซอวันนี้นะ <c oughs> อากิมนี้บิกนกับขอตัวลาไปก่อนเด้อพอเปนใหม่ใน 那拜拜。Nah, bye bye.